สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ จะใช้อยู่ที่สองแบบนะคะ คือสีพื้น แล้วก็ที่มีลายนะคะ ตรงลายเส้นนะตรงตัวริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เทปกาวสองหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ไซส์หนึ่งนะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว สามสิบเซนติเมตรนะ ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วกดกดจับจับให้กระชับนะคะ นี่นะ จะได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะคะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลย แล้วก็เส้นที่สี่นะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลยแบบนี้นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลยแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวสอดลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะให้ริบบิ้นลงมาด้านล่างได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะคะลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ นี่นะคะ แกะเทปกาวสองหน้าออก นี่นะ ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะด้านหน้าเส้นถัดมาเลยนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะนี่นะ ด้านหน้าเส้นถัดมาเลยแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะคะด้านหน้าเส้นถัดมานี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลงไปตรงใต้เส้นถัดมาเลยนะคะฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะเพื่อให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่นะ แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะใต้เส้นถัดมานี่เลยนะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางนี่นะระหว่างเส้นด้านในกับกลีบด้านนอกนี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะกลีบจะได้ในลักษณะนี้นะคะนี่นะมองเห็นไหมคะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างเส้นด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ กลีบจะสวมเอากลีบด้านในไว้ในลักษณะนี้นะคะคือตัวกลีบด้านในตัวนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วเราก็จะเปิดกลีบแรกเลยนะคะกลีบนี้นะขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงช่องที่เสียบนี้นะตรงกลางเลยนะคะ แล้วเราก็จะเสียบริบบิ้นลงมา เราก็จะใช้แหนบช่วยนิดนึงนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะในแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะนี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกทานตะวันแม็กซิโกเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ